ส่งงานตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Space Wagon นะครับ มาเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของตัว Japan นะครับ ตัวรุ่นนี้ก็ค่อนข้างหายากพร้อมกับระบบ shift มี shift ซ้ายขวาแล้วก็พร้อมระบบ cruise control ครับผมระบบ cruise control ครับก็ออกแบบให้ใช้งานได้หมดนี้คือพวงมาลัยเดิมๆของลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่มีตัว multifunction ก็ใช้เป็นบลูทูธแต่ตอนนี้พอดีได้พวงใหม่มาก็เลยอยากจะแปลง เดี๋ยวมา test ระบบดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโหมดเพิ่มเสียงลดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็โหมด เลือกโหมด วิทยุ ครับตรงนี้ก็เลือกโหมดธรรมดาเพิ่มเสียงลดเสียง เร่ง channel ครับผมก็เลื่อน channel ไป ครับ ใช้งานได้หมด เดี๋ยวมาดูตัวเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็เป็น paddle shift ปกติ paddle shift จะ shift ตรงนี้ขึ้นลงนะครับ แต่นี้ก็มา shift แทนที่ตัวนี้ ก็คือ shift จากนี้นะครับ สองอันนี้ก็ลด หนึ่ง ครับผม shift ก็ใช้งานได้นะครับ cruise control ทุกอย่างใช้งานได้หมด รับสายโทรศัพท์ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดเสียงสำหรับ ไว้เลือกเสียง จากคำพูดของเรานะครับผมสามารถเรียกโหมดได้ อันนี้ก็ใช้งานได้ทั้งหมด ตัวนี้เป็นพวงมาลัยของ Japan นะครับผมทำให้ ขับขี่ได้ง่ายขึ้นคล้ายๆกับตัว Pajero ซึ่งมี Paddle Shift ทั้งซ้ายทั้งขวา เราไม่ต้องมา shift ตรงนี้ละ โอเคครับ ส่งงานลูกค้าสั้นๆ แค่นี้นะครับ รีวิว สั้นๆสำหรับ ตัวนี้ Mitsubishi ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ